ท่านกระซิบข้างอาตมาว่า ท่านพระครูสมัยนั้นอาตมาเป็นพระครูอยู่ ถ้าผมเป็นอย่างไปเทศให้ผมฟังในเด้อเพิ่นว่าสั่น มาเทศให้ผมในเด้อเพิ่นว่าสั่น เจ้าคนก็ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงก็ได้แต่ยิ้มยิ้มเพราะว่าท่านเป็นพระผู้ใหญ่อาตมาเป็นพระผู้น้อย ท่านได้เอ่ยเรื่องขึ้นมาอย่างนั้น ก็ด้วยความเมตตา ก็ไม่ได้พูดว่าอะไร มาถึงวันนี้ก็เลยนึกได้ว่าขณะนี้ วิญญาณของท่านอาจารย์พระครูประสิทธิ์นวกร ท่านคงจะประดับนั่งอยู่ที่นี่หรือนอนอยู่ในบริเวณสถานที่แห่งนี้แหละ ที่ใดที่หนึ่งเนี่ย มานั่งฟังเทศเจ้าคุณมานั่งฟังเจ้าคุณเทศ และก็มานั่ง ปลื้มใจ ชื่นใจ ในความสมัครสมานสามัคคี ร่วมแรงร่วมใจกันจัดงานพระราชทานเพลิงศพ ให้ท่าน ของพระสงฆ์ทุกรูป และญาติโยมทุกคน ที่มาช่วยงานกันเตรียมงานกันตั้งแต่วันแรก วิญญาณของท่านก็คงจะนั่งยิ้มปั้นอยู่ที่ใดที่หนึ่งแหละท่านนายก ท่านผู้ใหญ่โชคชัย ท่านมัคคทายกผู้ใหญ่ดีเพิ่นก็สิดีใจคักมือนี้ เนาะ อย่างไรก็ตามท่านพระครูประสิทธิ์นวกร อาจารย์ของพวกเรา ท่านเกิดที่บ้านกุง ตำบลสำโรงทาบ อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ ท่านได้เข้ามาสู่ร่มเงาพระพุทธศาสนา มาอุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์ด้วยจิตศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่1 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2503 ณ พัทธสีมาวัดสุภโสพล อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีท่านพระครูสังวรสมณวัตร เป็นพระอุปัชฌาย์ ในครั้งนั้น และต่อมาท่านก็ได้มรณภาพลง จากพวกเราไป เมื่อวันที่1 กันยายน พ.ศ. 2564 เวลา 13:15 น.
สิริอายุท่านได้ 81 ปี 4 เดือน 61 พรรษา บัดนี้ ร่างอันไร้วิญญาณของท่าน ซึ่งถูกปรุงแต่งขึ้นด้วยธาตุสี่ คือดินน้ำลมไฟ ธาตุทั้งสี่นั้นคือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนั้น ไม่ได้ทำงานแล้ว เมื่อธาตุทั้งสี่ในร่างกายของเราไม่ทำงาน ร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้ ก็ต้องแปรสภาพเปลี่ยนไป เป็นไปตามกฎแห่งไตรลักษณ์ทั้งสิ้นทุกประการ คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป และสูญสลายไปในที่สุด ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอน ชีวิตของคนเรามีเที่ยงอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละ ผู้ใหญ่บุญดี คืออะไร เที่ยงวันกับเที่ยงคืน มีเที่ยงวันกับเที่ยงคืนเท่านั้นแหละไม่มีเที่ยงอะไรอีกแล้ว ทุกวันนี้มีแต่เที่ยงวันกับเที่ยงคืนเท่านั้นแหละมีสองอย่างเท่านี้เที่ยง เกิดมายุคไหนยุคไหนคนยุคแล้วยุคเล่าก็แค่นี้เที่ยงวันแล้วก็เที่ยงคืนเที่ยงคืนแล้วก็เที่ยงวันอยู่นี่แหละ นะ เกิดมาเท่าไรก็ตายเท่านั้นหมด ไม่มีเหลือ เป็นคนก็ต้องตาย เป็นสัตว์ก็ต้องตาย เพราะมีชีวิต เป็นพระก็ต้องตายคือมรณภาพ เป็นเณรก็ต้องตาย เป็นคนรวยก็ต้องตาย เป็นคนจนก็ต้องตาย เป็นคนสมบูรณ์ก็ตาย เป็นคนพิการก็ตาย เป็นเด็กก็ต้องตาย เป็น